หลายคนชอบทานหัวไชวเท้าใช่ไหมคะแต่อาจจะยังไม่รู้ว่าเขามีประโยชน์อย่างไรวันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วหลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้ทราบประโยชน์ของหัวไชวเท้าและจะรู้ว่ามันสุดยอดมากๆอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นและอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามพี่ปลานะคะจากช่อง YouTube healthy fish เพจ healthy fish by พี่ปลาเพจ คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปราจะนำมาเสนอให้เรามาดูกันเลยค่ะประโยชน์ของหัวเ,เท้ามีอะไรบ้างหัวเ,เท้าบอกเลยนะคะสิ่งที่เราเคยได้ยินในชื่อว่าหัวผักกาดถือเป็นผักที่ถูกนามาทำอาหารได้อย่างหลากหลายอีกทั้งยังเป็นผักที่ช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารให้อร่อยและก็มีความกลมกล่อมด้วยจึงไม่แปลกเลยที่เราจะเห็นหัวเฉเาเนี่ยอยู่ในน้ำซุปต่างๆ โดยเฉพาะร้านที่ขายก๋วยเตี๋ยวแทบจะไม่ขาดผักชนิดนี้เลยวันนี้เรามาดูเลยค่ะประโยชน์ของหัวไชเท้ามีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งช่วยลดน้ำหนักเนื่องจากหัวไชเท้าคือผักที่มีแคลอรี่ต่ำและมีไฟเบอร์สูงดังนั้นจึงทำให้เรารู้สึกอิ่มไวและอิ่มนานนอกจากนี้ไฟเบอร์อยังช่วยในกระบวนการขับถ่ายและก็ช่วยดีท็อกผนังกระเพาะอาหาร และลำไส้ทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆได้อย่างดีขึ้นหัวไชเท้าช่วยลดน้ำหนักอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วอย่างอื่นละ่ะมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยข้อที่สองช่วยชะล้างสารพิษหัวไชเท้าอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่มีส่วนช่วยชำระล้างผนังกระเพาะอาหารและลำไส้แถมยังเป็นผักที่ช่วยในกระบวนการย่อยอาหารและระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดี ทางหนีในตำรับยาจีนได้กล่าวถึงหัวไชเทาว่ามีสปปรรพคุณในการกระจายสิ่งหมักหมมในร่างกายของเราอีกด้วย 3. บรรเทาอาการอักเสบมีการค้นพบว่าน้ำคั้นจากหัวไชเท้าช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยของกล้ามเนื้อที่เกิดจากการเล่นกีฬาด้วย 4. แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อและท้องผูก อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าไฟเบอร์มีคุณสมบัติช่วยปรับสมดุลในระบบการย่อยอาหารซึ่งหัวไชเท้าก็อุดมไปด้วยสารชนิดนี้อยู่เป็นจำนวนมากจึงช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟือท้องผูกและแก้ปัญหาอาหารย่อยไม่ดีด้วยเราจะเห็นเลยนะคะหัวไชเท้าเป็นผักที่มันมีความหวานก็ามาใช้ต้มเก่งจืดและช่วยลดอาการต่างๆได้ดี หลังจากที่เรารับประทานผวเชไเขมาแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้โหร่างกายของเราสดชื่นจากประโยชน์ต่างๆเดี๋ยวเรามาดูประโยชน์อื่นๆของหัวเชเท้ากันอข้อที่5ช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะน้ําถือเป็นส่วนประกอบหลักของหัวเชเท้าดังนั้นการที่เรากินผักชนิดนี้จึงช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะได้เป็นอย่างดีโดยที่เราไม่ต้องสงสัย นอกจากนี้ยังช่วยให้ปัสสาวะของเราใสและไม่ขุนแต่ก็ต้องอาศัยการดื่มน้ำในปริมาณมากๆไปพร้อมๆกันด้วยเพราะการที่เราดื่มน้ำก็ช่วยให้ปัสสาวะของเราเนี่ยใสมากขึ้นถึงตอนนี้อย่าลืมแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีดกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิง่งช่อง y ย u ทูบ e h ดิ i s h เป็นก่อนกระตุ้ใจพี่ปลาเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยว่าประโยชน์ประโยชน์และประโยชน์ของหัวเชเทา้าที่เป็นประโยชน์ที่ดีนั้นมีอะไรบ้างเราทานหัวเชเท้าไปแล้วหลายสิ่งเราคงยังไม่รู้มาฟังกันต่อเลยคะ่ะข้อที่6เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในหัวเชเทา้ายังมีสารอาหารอย่างวิตามินซีซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นการทํางานของระบบภูมิคุมค้มกันในร่างกาย ให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น 7. แก้อาการหวัดสำหรับใครที่เป็นหวัดแนะนำให้ทำต้มจืดหัวเช็เท้าร้อนๆแล้วกินในช่วงที่มีอาการเมนูนี้เองจะช่วยทำให้ร่างกายของเราสดชื่นและทำให้เรารู้สึกคล่องคอมากขึ้นที่สําคัญพี่ปลาอยากจะบอกเลยแกงจืดหัวเชเทา้าหรือต้มจืดหัวเชเท้าร้อนๆ อุดมไปด้วยวิตามินซีและสารอาหารอีกมากมายที่ช่วยให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราสามารถทำงานได้ดีขึ้นข้อ 8. บํารุงปอดในตำราจ,จีนถือว่าหัวชีเท้าเป็นผักที่มีฤทธิ์เป็นยาเย็นและมีรสเผ็ดร้อนซึ่งเป็นหนึ่งในสรรพูคุณที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของปอดของเราได้และยังช่วยแก้อาการไอเรือ้อรังและช่วยขับเสมหะได้เป็นอย่างดีด้วยข้อ9 อันนี้สำคัญมากแล้วสาวๆคงชอบคือบํารุงผิวอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าหัเยเชีเท้ามีน้ําเป็นส่วนประกอบค่อนข้างมากแล้วก็ยังมีวิตามิน B วิตามิน c สังกะสีและฟอสฟอรัสซึ่งพี่ปรายอยากจะบอกเลยว่าถือเป็นสารอาหารชั้นดีของเซลล์ผิวอีกทั้งยังช่วยบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้นและดูมีน้ำมีนวล จึงไม่แปลกเลยว่าทำไมหัวไชเท้าจึงมีส่วนช่วยบำรุงผิวได้ดีจริงและที่สําคัญเราคงเคยเห็นครีมหรือสิ่งต่างๆที่บำรุงผิวเขาบอกว่ามีส่วนประกอบของหัวไชเท้าเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับประทานสิ่งต่างๆและเป็นสิ่งที่ดีสิ่งเหล่านั้นจะทําให้ร่างกายของเราผิวพรรณของเราสวยงามขึ้นอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันยอดเยี่ยมมากและที่สําคัญอย่าลื แชร์ก็คิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube ูบเคนทีเฟสเป็นก่อกำลังใจพี่ปลาแล้วอย่าลืมนะคะนำสิ่งดีๆนี้ไปใช้นำสิ่งดีๆนี้ไปทำและแบ่งปันให้กับท่านอื่นๆเดี๋ยวเรามาฟังข้อถัดไปกันเลยค่ะข้อที่สิรักษาฟ้าอื หัวชีเทา้าน้ำคั้นสดของหัวชีเทา้ามีสารสกัดเมทานอลและเอทิลอะซิเตตซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโซซินเนสเป็นเอนไซม์ที่คอยทำหน้าที่สร้างเมสส็ดสีและเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าดังนั้นการใช้น้ำคั้นสดของหัวใจเทา้ามาทาบริเวณใบหน้าที่เกิดฝ้าจงช่วยรักษาฝ้าของเราได้เป็นอย่างดีแต่อย่างไรก็ตาม พี่ปราณเด้นเลยย้ำเราจะต้องทดสอบดูว่ามีการแพ้ของแต่ละคนหรือไม่เพราะผิวของบางคนก็เกิดอาการแพ้น้ำคั้นสดของหัวเชเท้าได้เช่นกันทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใรมีอาการแพ้ในสิ่งต่างๆก็ต้องงดใช้ไปอย่างไรก็ตามอย่างที่พี่ปราบอกคุณประโยชน์ของหัวเชเท้าที่เราได้มาฝากกันวันนี้มีมากมาย แน่นอนหัวเชเท้าไม่เพียงแต่ทำให้รสชาติอาหารอร่อยกลมกล่องแต่ยังส่งผลดีต่อร่างกายมากมายอย่าลืมทานหัวเชเท้ากันแล้วจะรู้ว่ามันมีประโยชน์มากกว่าที่คิดถึงตอนนี้แล้วพี่ปรายอยากให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดถูกใจกดติดตามช่องยูทูบเฮ h ี้เช เพจ healthyfish ไปที่ป่าเพจคุณครูพี่ป่ายูทูบเบอร์เราจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆกันแล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงยุคคุณภาพผู้สมงวัยคุณภาพมาเป็นครอ่อบครัวสุขภาพเดี๋ยวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube h e a l t h y f i t เชื่อพี่ปานะคะ